มึงจำไว้โอ้ย
ตัวนี้น้อยนะ อันบอนย้ายเอาย้ายกลับบ้าน
เออมีถุงมือมัน
ของตะมาตะบ้าน
เป็นเลยสิมาเนี่ย
อันอุดมดีอยู่อันคือเสียน บ่อันเอามาง่ายดอกเจ้านี่ทั้งเปิดเทอมทั้งอัน ทั้งเฮาหลายโพดโควิดน่ะ แต่ว่าทั้งพุ่นมันบ่ใคร
เดี๋ยวมากรอดีกว่า
เออ
ได้แล้วมันห้อง
ฟังเสียงห้องเหยียบรถ ย้ายบ่อยู่ มันสองตัวอุ้นตัวนี้ ตกมาแล้ว เออได้แล้วตัวนึง
ตัวนั่นสิ
สองตัว เอาเธอจะมองมาทำไมเธอเขาปิดห้องอยู่ติ
ตัวเดียวได้ล่ะ ตัวเดียวตัวนี้ละ
ตัวเนียนบ่
ไม่ลงไปเลยดิ
เอามาเอามาเบิ่งดู เออนั่นล่ะเอาอีกตัวนึงกัน อันเอาเอานั่นออกไหมเอาอันสั้นน่ะ
ผมอยู่ครับ
เออ มันมันทั้งนั้นบ่จังซี่นะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นทั้งนั้น มันก็บ่เห็นจักเที่ยดอกแม่ก็บ่เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
ช่องตรงนี้บอก
สักครู่ครับ
ในช่องมีบ่
มันบ่มีช่อง
ช่องตัวเขาเบิ่งแล้วบ่เห็น
ว่านี่บ่มี
เออบ่มีช่อง มันก็สิแม่นตัวเดียวนี่แหละที่มันแล่นออกแล่นเข้านั่นน่ะ
แม่หมาตัวเดียวนี่
เออ
ยังเหรอ
ถึงๆนั่นนี่เคียงดู
หยังอี
อีกแล้วกู้เบนเดี๋ยวยังไม่ตัวสิบสี่
บ่มี
ตรวจสอบอีกที่อยู่
อยู่ในชั้นหมู่นั้นมีบ่
ใช่ไหมครับ ในช่องมีว่ะ
โอ้ย
ในถุงหมองถุงหมองหยังเอ่ยลองเคลียร์เบิ่ง
มี
บ่มีเหรอ
ตัวนี้แล้วมันกัน
ตัวเดียว
นี่ยังเงินไหมครับ
ค่ะเอาอก
เห็นตัวมันก่อน
เห็นตัวมันก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะอยู่นี่ซ่องแล้วบ่เห็น
เอาไปพันใจเลยใบนี้ครับ
อันนี้คือยังไงนะ มันจะมาจากบ้านย้ายซั่นเด้
ครับ
บ่มีเนาะ เสียผ้าก็บ่มี ถ่ายแล้ว ในห้องก็ไม่มีหรอก
แข็งโอ้
มันตัวเดียวนี่แหละ มันโตแต่ก่อนมันตัวเล็ก
ขึ้นไปเอาอันนั้นนี่ไหม
เอาเดี๋ยวผมเรียกไปเอาดอก
ใช้พวก
ครับ